อำเภอแม่สอดจัดการประชุมพิจารณาคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้ารับรางวัลประจำปี 2565 ค่ะ
ณ ห้องประชุมฝ่ายปกครองชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด นายสมชายไตรทิพย์ชาติสกุลนายอำเภอเมืองตาก รักษาราชการนายอำเภอแม่สอด เป็นประธานในการประชุมพิจารณาคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้าน เข้ารับรางวัลประจำปี 2565 โดยมีปลัดอำเภอ เกษตรอำเภอ พัฒนาชุมชน กศน.แม่สอด และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียง โดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบถึงจังหวัดตาก ให้อำเภอดำเนินการพิจารณาคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้าน เข้ารับรางวัลประจำปี 2565 อำเภอแม่สอดได้พิจารณาคัดเลือก นายสุพจน์กระจาย กำนันตำบลพะวอเข้ารับการพิจารณาคัดเลือก กำนันยอดเยี่ยมระดับจังหวัดประจำปี 2565 เรื่องเพื่อทราบถึงแบบประเมินผลการให้คะแนนการประกวดระดับจังหวัด ด้านคุณลักษณะเฉพาะบุคคล ด้านผลการปฏิบัติงาน ตามนโยบายของกระทรวงและกรมการปกครอง งานตามนโยบายของจังหวัดและอำเภอ งานตามอำนาจหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผลงานดีเด่นเป็นพิเศษ และเรื่องอื่นๆ